สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
มาแล้วนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้เครื่องช้าจริงๆเลย นะ มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามกันด้วยชีแรน นะ และตามกันด้วยคำถามนะขอรับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม ขอคำถามหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา
อืม
ถามแบบเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ อย่าถามแบบว่า แชร์แล้วโอ้การงาน
อืม
แชร์แล้วโอ้การเงิน อย่าถามแบบนี้ ถามแชร์แล้วโอ้ความรัก ความรักขอสถานะด้วย แต่งงานมีแฟนหรือโสดหรือ โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
แชร์แล้ว
โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
หรือเป็นชู้เป็นเด็กเก็บเด็กเสีย เด็กสะสมชุดกิฟเซตนะโดยมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ย ท่านก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
เป็นอะไรอะท็อป
นะ เอาเอาอาจารย์โอ้เนี่ยท่านเคยบอกกับผม
ไม่ไม่ต้อง อาจารย์ท็อปนี่แบบว่า ยกยาวโอ้จนแบบบางบางทีมันเหมือนว่าคือตัวเราอะฟังแล้วเราก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าวะมันเวอร์เกินไปเปล่าวะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นซะหน่อย
อ่า อ่ะ
แล้วไม่ได้คิดว่าเรายิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น
เอามาแล้ว
อ้าวไหมสุขภาพค่ะอาจารย์เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องแชร์ก่อนนะคะ
กดแชร์ก่อนครับ นะ นะกดแชร์ก่อนแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ
สุขภาพจะถามว่าอะไรคะถามเฉพาะเจาะจงขึ้นมาเลยค่ะ
มาแล้วนี่สุขภาพของท่อเห็นอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาผู้แชร์มา
ก็เนี่ยอ๋อมีเหรอมีผู้แชร์เหรอ หมายสุขภาพค่ะอาจารย์จะทับดูได้ไหม
ได้มาดูให้ ต้องใช้เงินนะครับ
เหมือนนั่งนานเกินไปนะ
นะใช้เงิน
นั่งนานแล้วมือเนี่ยใช้ทำอะไรเนี่ย
ต้องระวังมือนะ
เนี่ยดูเลยมือเท้า มือเนี่ยเหมือนจับอะไรตลอดเวลาแล้วก็นั่งนั่งอยู่เฉยๆแบบนานๆฮะอาจารย์ท็อป
เออเออตอบไป
เหมือนเหมือนเขาจะหัวหนักๆด้วยนะ
เออช่างเขาเลยปล่อยเลยเออนั่นแหละอ่ะไป
มึนหัวบ้างเปล่าอะไรอย่างงี้ อ่ะแพมลูกค้าที่มาซื้อของหวานหนูไปทาน เขาโอเคไหมคะจะกลับมาซื้อซ้ำไหมคะ
ดูให้นะตามหน้าไพ่กลับมาครับ
โอ้เขาเขาชอบมากเลยอ่ะ
ของหวานใครๆก็ชอบนะครับ
โอ้อาจารย์ก็ชอบค่ะแต่อาจารย์เป็นเบาหวานนะคะ
กดแชร์ออกไปนะครับนะจนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
แชร์แล้วหกกลุ่มอ่ะขอบคุณค่ะ ไหมปวดหลังค่ะอาจารย์ปวดแล้วเมื่อยตัวกลัวติดอ้อ ปวดแล้วเมื่อยตัว ปวดแล้วเมื่อยกลัวติดโควิดอะไหมปวดหลังปวดหลัง
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่า
ก็เขาเขาเขา
มันไม่สบายอ่ะไพ่บอกงี้มันเป็นอาการไม่สบายร่างกายข้างนอก
เมื่อกี้ เมื่อกี้เปิดให้เขาไปแล้ว
เออ ไม่สบายแค่นั้นนะตอบว่าไม่สบายแค่นั้นนะเอาจบ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็นี่ไงแบบ
อืม
เหมือนแบบ ทำงานมากไปว่าโอ้ยยังยืนยันว่าเหมือนกับว่า คือเหมือนนั่งนานๆน่ะสาเหตุอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบ ยังไงอ่ะจารย์ท็อปอันนี้ปวดเป็นอะไร
เออพอแล้วพอแล้ว
อย่าอธิบายเขาฟังไง
พอแล้วบอกแล้วดูไปแล้ว
คือเหมือนเหมือนจะปวดหัวด้วยอ่ะอืม แชร์แล้วแพรวคนชื่อมิกที่คุยกันอยู่เขาเล่นๆหรือจริงจังกับเราคะ
เอาพูดตรงๆนะครับนะ มันยังไม่มีอะไรจริงจังอ่ะพูดตรงๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะหายไปนะคะ
ยังผมบอกแค่ว่าไม่มีอะไรจริงจังนะตอนช่วงนี้นะ
อืม พักหนึ่งเลยล่ะ
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ทั้งสองใช่ค่ะ ค่ะค่ะ คราวนี้ทางแก้ทำไงดีเราก็ต้องเวลานั่งเนี่ยเราก็ต้องแบบ ลุกขึ้นมาเอ็กซ์ไซส์บ้างแบบขยับแข้งขยับขาบ้างอะไรเงี้ย ดาวยี่สิบแปดแฟนเป็นคนนิ่งๆเขารู้สึกยังไงกับเราคะ
ดูจากหน้าไพ่นะครับนะดีครับพูดได้ทุกเรื่อง
คือเขาเป็นลักษณะเป็นผู้นำนะ
เขาคุยได้ทุกเรื่องโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ
คนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะคะ
อืม
ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา
นะขอกดแชร์นะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์
ตัวเขาตัวเขาอยู่กับเราแหละนะ ไปขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อืม ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นข้างหลังผมไม่ดูให้นะครับผิดกติกานะครับนะ
จิ้งจกค่ะ
นะมาดูที่ใครถามอะไรมา
เพชรแชร์แล้วพรุ่งนี้จะพาแฟนไปสมัครบัตรเครดิตจะผ่านไหมคะ
อ่ะพรุ่งนี้จะพาไปสมัครบัตร
เพชรนะคะ
อ๋อถามเรื่องของหลานของเพื่อนของแฟน
พรุ่งนี้จะพาแฟน
อ๋อไม่ดูครับมันถามมันถามข้ามฟาก
พาแฟนไปสมัครบัตรเครดิต
อันนี้เป็นการถามข้ามฟากครับ
แต่เขาไปด้วยพรุ่งนี้เขาจะพาแฟนเขาไป
อาจารย์โอว่าไงอาจารย์โอว่างั้นอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกัน ไม่ไม่ผ่านครับไม่ผ่านใครว่าไม่ผ่านไป
ผ่านไหม โอ้โหไม่น่าเลย อาสาวยี่สิบเจ็ดคนคุยสามเจ็ดเขาอยากจบกับเราโอ้
ไม่ดูเรื่องจบครับ
จริงไหมคะ
ไม่ดูเรื่องจบครับอ่ะนะ
ไม่จบไม่ดูไม่ไม่เรื่องจบไม่ดูนะคะ
นะกดแชร์ออกไป
คุณคุณขวัญฤดีมณีวงศ์มีอะไรหรือเปล่าคะ
ปล่อยเขาครับยาวๆครับเพราะมีผู้แชร์ขึ้นแล้วก็ถามได้ครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นแต่อย่าถามไพ่พลังจิตอย่าถามเรื่องเทพเรื่องอะไรนะ ถ้าถามข้างหน้านี่ผมไม่ตอบนะเพราะว่า
ทำนายฝันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูนะ
เออไม่ดูครับนะ อ่ะเรื่องท้องเรื่องท้องหนึ่งเรื่ององค์เรื่องเทพเรื่องอะไรผมไม่ดูข้างหน้านี่เพราะว่า ผมไว้ดูยามจำเป็นเพราะว่าผมอ่ะมีครูจำไว้นะ
เป็นไรหรือเปล่าตาเป็นไร
ฮะ
ตาเป็นไร
ไม่รู้เดี๋ยวดูดิอ่ะดูแล้วถามว่าอะไร
เห็นเป็นตั้งแต่ดูดวงตรวจตรวจเทพวันนี้แล้ว
อืม
นั่งตรวจอยู่สองคนสองรายอะแชร์แล้วเล็กจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นไหมคะ
ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะครับอยู่กับที่ครับผมนะ
ไพ่ไพ่ขึ้นมาเหมือนให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนครับยังนอนอยู่กับที่ครับ
นอนอยู่ที่เดิม
ไพ่มันบอกนอนอยู่กับที่
ก็น่าจะนอนพักอยู่ที่เดิม
กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่ได้ไปอยู่ไหนอ่ะกุล ยี่สิบแปดจะมีโชคลาภไหมคะวันนี้
เราจะดูให้นะครับตามหน้าไพ่นะครับมีครับ
โอ้มีนะ
ลาบป่าครับนะ
อ่าโชคลาภก็มีค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
โอ้ก็อยากกินอะไรอร่อยอร่อยเหมือนกัน
ท่านอาจารย์เนี่ยเต็มข้างหลังบ้านนะไป
วันนี้ไม่รู้เป็นไรหิว
อืม ก็กินเดี๋ยวมีมีอะไรในตู้เย็นผลไม้ผลไม้
กิน ก็ตอนนี้มันไม่ว่างจะทำงานทั้งวันเลย
ท่านอาจารย์โอ
ทำงานทั้งวันเลยเนี่ย
ผู้หิวทั้งวัน
อะไรก็ต้องทำต้องทนทั้งวันน่ะ
เออ
อ่ะ สาวยี่สิบเจ็ดคนคุยสามสิบเจ็ดเขารู้สึกยังไงกับเราคะเงียบไป
ไพ่บอกว่าเขาเฉยๆนิ่งๆครับช่วงนี้คือเขาเหมือนกับมีภาระหน้าที่
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ตรงนี้ก็มีนี่
ก็เราไม่ได้ดูให้ไง
อ๋อเหรอ จริงปะ
เออ ก็ดูให้ว่าเขาเองมีภาระหน้าที่เขาไม่มีเวลาจะมาวุ่นวายกับเราเอาแค่นี้แหละ นะให้มันเลยเฉย
เขารู้สึกยังไงกับเรา
มันเฉยอะเฉยมาก
นิ่งๆค่ะ
เฉยมากอะ
อาจารย์ยิ้มด้วยค่ะ
อืม
บ้าสาวสิบการเงินโชคลาภค่ะ
ต้องหาด้วยความสามารถตัวเองครับ จะเสี่ยงดวงคงไม่ได้นะครับนะ อืมว่ากันไป
ก็ได้ยากนิดนึงหายากนิดนึงเพราะว่าเป็นไพ่ นารีทรงพลังหรือว่าผู้หญิงแหกปากสิงโต สิงโตเลยนะคุณไป
อืม
ปราบปราบกว่าจะได้นี่เหนื่อยหนักนะกว่าจะได้กว่าจะสำเร็จนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
กว่าจะได้เงินมาเนี่ย
มาเป็นประธานในรายการ
แต่ก็ใช้ความสามารถเต็มที่แล้วนะคะในการที่จะหาเงิน ได้ยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้นะคะ แต่ไม่น่าใช่โชคลาภใช่ไหม อาจารย์ท็อปบอก
ก็ลาปากไงบอกไปแล้ว เพราะมันขึ้นเป็นถ้วยอะ
ไม่ใช่
อะไร
นารีทรงพลัง
เออ
ไพ่เมื่อกี้นี้เลย
ก็ต้องไปหาเงินเองอ่ะ
ใบเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ
ก็ต้องไปหาเงินเอง
ใบเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ท่านอาจารย์โอ
อะไรอ่ะ
เอาท่านอาจารย์โอเอาละเวลาเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลาไปหมดแล้วนะเดี๋ยวดูติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ
คุณกันนภัสนะคะคนที่เราชอบตอนนี้จะจีบเราไหมไม่แชร์
ไม่แชร์ก็ไม่ดูครับนะผิดกติกานะเอาละ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว
อันนี้เพจสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อืมเพจสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปทำรายการเกี่ยวกับ
องค์เทพ ที่ช่อง YouTube นะคะ ฝากด้วยนะคะ กดติดตามนะคะกดไลค์
ไม่มีผู้แชร์
กดแชร์ กดคอมเมนต์
ตรงไหนไม่มีผู้แชร์ก็ไม่ดูนะครับนะ
ที่ช่อง
ข้ามหมดครับนะ
ช่องช่อง ช่อง
อืมอาจารย์โออ่ะ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official นะคะ ใน YouTube ค่ะ stream กันเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปละ
อืม
อืม
อ่ะ หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ไม่มีใครแชร์นะคะ
ในเมื่อไม่แชร์ก็ไม่ดูครับนะไปแล้วครับ